สูตรผสมแป้งไก่ทอดแบบดั้งเดิมทอดแล้วสีน่ากิน แป้งกรอบ ดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรง ดูว่ากรอบขนาดไหน เอาละพี่น้องพี่บ่าวก็จะมาบอกสูตรผสมแป้งเพื่อทำไก่ทอดแบบบ้านๆสมัยก่อนนะที่แม่ค้าก็ทำขายกันข้อดีของสูตรผสมแป้งนี้นะก็ทำให้สีเนี่ยออกมาน่ากินแบบนี้ แล้วก็ได้แป้งกรอบที่สำคัญก็คือว่าไม่อมน้ำมันด้วยพี่น้องดู ขั้นตอนแรกก็เตรียมไก่ก่อน พี่บ่าวก็ใช้น่องติดสะโพกนะ แบบนี้ เลาะๆนิดนึงเพื่อให้เวลาเราทอดอ่ะมันไม่สูงเกินไปนะเพื่อการประหยัดน้ำมันเพราะว่าน้ำมันช่วงนี้ก็แพงมาก ก็อย่างนี้ให้มันบางๆทอดแบบแห้งๆนะจากนั้นก็ได้แบบนี้ เรียบร้อย นะ อย่างนี้ก็แบบเวลาเราเอาไปวางในกระทะใช่ไหมหรือว่าในหม้อของเราเนี่ยมันก็จะไม่สูง ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะเกินไปต่อมาก็หมักไก่ให้มีรสชาตินะก็ใส่น้ำปลาไป1 ช้อนก็พอ แบบนี้ใส่เกลือไปประมาณ1 ช้อนชา ทีนี้ก็คลุกส่วนผสมเกลือน้ำปลา ให้ไก่มีรสชาติขึ้นมาปริมาณไก่1 กิโล การหมักไก่ก็มีหลายแบบนะแล้วแต่ว่าเราจะทอดแบบไหน สิ่งที่พี่บ่าวจะทำวันนี้ก็คือว่าทอดแบบแห้งๆแล้วก็ ไม่ใส่น้ำมันหอยไม่ใส่น้ำตาลนะถ้าใส่พวกนั้นเนี่ยสีมันก็จะแบบเข้มๆหน่อย เอาละก็ประมาณนี้พอไก่มีรสชาติก็พอ สูตรผสมแป้งร้านไก่ทอดแบบดั้งเดิมนะ พี่บ่าวก็เอาแป้งข้าวเจ้านะพี่น้อง 4 5 6ก็ใช้6 ช้อนก็พอ พี่บ่าวใช้แป้งข้าวเจ้าตรา จริงๆแล้วตราอะไรก็ได้นะนี่พี่บ่าวใส่กระปุกไว้แล้วก็เขียนว่าตราเลยนะใส่เกลือลงไปให้พอมีรสชาตินะครึ่งช้อนชาก็พอ พริกไทย1 ช้อนชา ต่อมาก็ใส่น้ำเย็น นะหรือว่าจะเป็นน้ำปูนใสก็ได้นะ ปริมาณของน้ำก็ต้องกะเอาก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปแบบนี้ ถ้าเป็นสมัยนี้นะก็มีแป้งสำเร็จรูปนะพี่น้อง แต่ก็ราคาก็จะแพงหน่อย ถ้าทำขายก็ต้องใช้สูตรแบบนี้ เอาละประมาณนี้เอาแค่แป้งเกาะบางๆเลยไม่ต้องข้นจนเกินไป ประมาณนี้ต่อมาก็ใส่สีผสมอาหารนะสีส้มแดง ก็ใส่ลงไป ถ้าจะผสมน้ำก่อนก็ได้ นี่สีต้องเป็นแบบนี้ ก็กะกะเอาเหมือนกันนะพี่น้อง พอผสมแล้วเนี่ยก็จะแบบจะเป็นสีส้มแบบอ่อนๆมากๆนะสีโทนอ่อนๆมากๆละในส่วนนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครจะใส่งาขาวลงไปก็ได้พี่บ่าวมีงาขาวนะก็ใส่ลงไปหน่อย สักประมาณ1 ช้อน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย และสูตรผสมแป้งนี้ก็สามารถเอาไปทอดลูกชิ้นได้ แต่แนะนำว่าให้ใส่ แป้งข้าวเหนียวลงไปสัก2ช้อน แป้งข้าวเจ้า10แป้งข้าวเหนียว2แล้วก็น้ำต้องข้นกว่านี้ถ้าจะเอาไปทอดลูกชิ้น พี่บ่าวก็หมักไก่ไปประมาณ20 นาที นะ วันนี้ก็จะทอดเลยใส่น้ำมันลงไป สักประมาณครึ่งขวดนะพี่น้องเปิดไฟขึ้นมา ระดับไฟที่เราจะใช้ทอดนะพี่น้องเราทอดในบ้านนะครั้งละ2ชิ้นนะก็ทอดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก็พอ ก็ไก่มาคลุกกับแป้ง แค่นี้ ก็พอแล้วปริมาณไก่4ชิ้นวันนี้ก็1 กิโลพอดี ก็ทดสอบน้ำมันก่อนพอหยดปุ๊บต้องขึ้นมาทันทีนะเอาละแบบนี้ได้แล้ว โอ้ไก่ลงไปทอดได้เลย ก็ผ่านมาประมาณ6 นาที ก็กลับด้านได้ สีเริ่มน่ากินขึ้นมาถ้าผสมแป้งแบบสมัยก่อนนะ สีของไก่ก็จะแบบออกเหลืองส้มๆนิดๆนะก็น่ากินไปอีกแบบนึง ก็ลองดูว่า ด้านล่างสุกหรือยังนะพี่น้อง เอาละประมาณนี้ใช้ได้ พี่บ่าวก็จะปรับไฟขึ้นเป็นไฟระดับกลางนะด้านละ1 นาทีเพื่อให้ไก่แห้งแล้วก็ไม่อมน้ำมัน พี่บ่าวก็เปิดไฟแรงไปครบ1 นาทีนะก็จะทำการกลับด้าน แห้งแล้วก็กรอบดีมาก ด้านหนังอีก1 นาที และตอนนี้ด้านหนังก็ครบ1 นาทีนะ ดูหน้าตาสีสันไอ้ย่า พี่น้อง ดูความน่ากิน ไอ้ย่าพี่น้อง ดู กรอบแน่นอน เอาละไปเสด็จน้ำมันไว้ ต่อมาอีก2 ชิ้นพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ความกรอบ ไอ้ยา ไอ้ยาพี่น้องดู กรอบมากพี่น้อง ดู นี่ รสชาติการหมักพอดีเดี๋ยวพี่บ่าวหั่นให้ดู ดึงส่วนกระดูกออกไปเลย สีสันรสชาติ ความกรอบ มีความน่ากินมากพี่น้อง ดูดูพี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ เดี๋ยวจัดไป อร่อยเลยพี่น้อง พี่บ่าวบอกเลยว่า สูตรหมักแป้งนี้นะ ออกมาแล้วแป้งกรอบ สีสวย น่ากิน นี่ในส่วนของที่ติดแป้งเยอะหน่อยนะ ดูว่ากรอบขนาดไหน พี่น้องก็ลองทำดูนะ ต้นทุนก็ถูก ซื้อไก่มา 65 บาท โดยรวมแล้วก็ประมาณ 100 บาท แล้วก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับสูตรผสมแป้งไก่ทอดแบบดั้งเดิม แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง